สวัสดีค่ะ แอบดึงหน้ากากลงนะ เพราะว่ามันไม่มีคน ไม่มีคนก็น่าจะปลอดเชื้อค่ะ ถึงแม้จะไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มาแล้วก็ตาม ก็ต้องคาดหน้ากากสองชั้นด้วยนะคะ พาเจ้าหมาน้อยลงมาเดิน แล้วก็ทำคลิป ผัก เดี๋ยวก็จะไปเก็บผักขึ้นไปกิน โอ้ยช่วงนี้ค่ะ กระเป๋าตุงเลย เพราะว่าไม่ต้องซื้อผักกิน นอกจากผักบางอย่างเท่านั้นค่ะ เอาวิวมาฝาก อากาศดี อากาศใช้ได้ค่ะ เวลามองแม่น้ำอีสทีไรค่ะ จะนึกถึงแข่งเรือยาวบ้านเราอะ ถ้าหากมีเรือยาวบ้านเรามาแข่งที่แม่น้ำนี้นะ แล้วก็ตรงจุดเนี้ยค่ะ คนคงมาดูเยอะเลย นึกถึงวันนั้นนะคะ วัน Fourth July ที่เขามีจุดพลุจากห้างเมซี่เป็นสปอนเซอร์ค่ะ จุดพลุวันวันที่สี่เดือนกรกฎาคม เดี๋ยวให้ดูตึก Empire State ก่อนนะคะ บนยอด Empire State ตอนนี้ต้องมีคนเนี่ยค่ะ หมายถึงตรงนี้นะคะ ตรงตรงเนี้ย มีคนเพราะว่าเขาจะซื้อบัตรขึ้นไปชมวิวของแมนฮัตตันนะคะ ตรงตึกนั้นอีก ตรงตึก One World Trade นั่นก็มีการซื้อบัตรขึ้นไปชมวิวของแมนฮัตตันนะคะ ยังไม่มีเวลาพาไปชมวิวแมนฮัตตันตามยอดตึกต่างๆค่ะ ลูกสาวให้เงินมาไปซื้อบัตรแล้วนะคะ แต่ว่าไม่อยากจะไปคนเดียว เลยใช้เงินนั้นไปซะแล้ว วันไหนจะไปเดี๋ยวลูกก็ให้เงินไปซื้อค่ะ ตรงจุดนี้เขาก็จะมีแบบนี้ให้นั่งค่ะ มีที่ทิ้งขยะ พอพูดถึงที่ทิ้งขยะค่ะ มีอยู่วันหนึ่งเดินมา มืดแล้วนะ พอเดินลงมาเนี่ยค่ะ ปกติจะลงมาตอนเย็น แล้วก็เดินถ่ายวิดีโอไปจนมืดค่ำจนแบตหมดค่ะ วันนั้นมันมืดแล้วอ่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงเนี้ย จะให้ดูตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ย ต้นนี้ ต้นริมซ้ายมือเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะถึงริมซ้ายมือนั่นค่ะ มันมีผู้หญิงผู้ชายสองคนเขาจูงหมา ไม่ได้จูงหมาเขาเดินมา ในสวนนี้จะมีคนเข้ามาเดินเล่น มันนอนเล่นมา โอ้เยอะมากยิ่งเสาร์อาทิตย์นะคะ เต็มสนามเลย แต่ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายๆ คนยังน้อยอยู่ วันนี้เลยเปลี่ยนเวลาลงมาเดินตอนนี้ค่ะ เขาเลยบอก โอ้ my god เขาพูดอย่างเงี้ย เห็นเห็นเขาร้องอย่างนั้นนะคะ แล้วบอก what เขาบอกว่า raccoon แล้วบอกว่า แล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์เขาบอกเขาจะต้องมาเตือนคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นบอกอุ้ยไม่ต้องไม่ต้อง raccoon ไม่มีอันตราย ก็เลยบอกแบบเนี้ย raccoon เขาก็วิ่งขึ้นวิ่งจากใต้ต้นสนค่ะ ขึ้นไปอยู่บนกิ่งต้นนั้นแหละ เป็นคนที่ชอบ raccoon พอเห็นถังขยะแล้วจะนึกถึง raccoon raccoon นั้นคนจะรังเกียจคนจะเกลียด เพราะว่าเขาจะหากินตามถังขยะ แล้วเขาก็เขาก็คิดว่านำเชื้อโรคนะคะ เช่นเดียวกับนกนางนวลอุ้ยเขาบอกนกนางนวลนะคะ จะนำเชื้อโรคแต่นางนวลเป็นสัตว์สงวนนะคะ ล่าไม่ได้เพราะว่านางนวลจะช่วยจะชอบกินสัตว์น้ำที่เน่าเปื่อยแล้วค่ะ ถ้าไม่มีนางนวลซากสัตว์เน่าเปื่อยในน้ำก็จะถูกกำจัดน้อยลงค่ะ พอเห็นถังขยะก็จะนึกถึง raccoon บางจุดนะคะ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย เคยอยู่อีกจุดหนึ่งห่างจากตรงนี้นั่งถ้านั่งรถ subway ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็นั่นแหละ อยู่ที่ไหนก็จะชอบเดิน ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเรื่อยเปื่อยไปค่ะ ไปเจอ raccoon ห้าตัว ค่อยๆเดินมาแล้วก็ อุ้ยเดี๋ยวกันนะคะ ลูนลูนลูนบินไปละห้าตัว ตัวสีเทาๆ มีขีดอยู่ตรงแก้มตรงโหนกแก้มเนี่ยเขามาคุ้ยถังขยะ อยู่ข้างบ้านบ้านร้าง แต่ไม่แต่เป็นไม่ใช่ขยะค่ะ คนเขาเอาอาหารมาวางไว้ให้ เขาจะค่อยๆเดินมา โอ้ยเห็นแล้วสงสาร ชอบมอง raccoon มีอยู่ตัวเดียวในนี้ค่ะ ตอนนี้ไปหลบนอนอยู่ในไหนก็ไม่รู้จะออกมาตอนค่ำๆตามถังขยะต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นพิซซ่าเป็นอะไรเป็นฮอทดอกค่ะ เต็มถังขยะเลยนะคะ ส่วนมีอยู่อีกตัวหนึ่งนั้นจำชื่อไม่ได้ เดินทำคลิปเรื่อยเปื่อยไปแล้วไปเจออยู่กอกุหลาบ เป็นหนามช่วงนั้นอากาศเริ่มจะหนาว จะเริ่มเข้าฤดูหนาวไงคะ เอ๊ะสกังก็ไม่ใช่ หนูก็ไม่ใช่ ตัวเท่าหมาน้อยเนี่ยค่ะ แต่ว่าหางไม่มีขน ปากแหลมแหลม ถ้าเป็นสกังจะต้องมีขนแล้วก็เป็นสีขาวดำ ถ้าเป็นแรคคูนก็ไม่ใช่ ก็เลยบอกผู้ชายคนหนึ่งเขาชอบให้อาหารนกพิราบ บอกว่าเธอช่วยไปแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยว่า มีสัตว์มาหลบอยู่ตรงนี้ เผื่อเขาต้องการความช่วยเหลือ สักประเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่เป็น supervisor ค่ะเขาก็เดินมาเลยเลยรู้ว่าเขาเดินหาตัวนี้ ก็เลยเรียกเขาขึ้นมาเพราะตรงนี้มันเป็นสามระดับนะคะเขาเดินอยู่ตรงนู้นเลยบอกว่า ชี้ไปตรงนี้เขาพอเขาเดินมาเขาเลยบอก โอ๊ยเขาเลยบอกเขาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เขามาหลบอาบแดดเพราะอยู่ข้างกำแพงมันจะอุ่นเขาว่าแบบนี้ค่ะเขาบอกชื่อด้วยแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ค่ะ นั่นก็เหมือนกันไม่รู้ไปหลบอยู่ไหนเขาบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งไปเจออยู่ในถังขยะ <laughs> ไปเจออยู่ในถังขยะแบบนี้มันจะมีถุงสีดำๆอยู่ใช่ไหมคะ เขาจะต้องยกถุงขยะนั้นออกมาแล้วก็ เอาวางไว้ให้เขาเดินออกไป <laughs> จำชื่อไม่ได้รู้สึกตัวนั้นน่ะคนจะเลี้ยงด้วยนะคะมีคน คนบางคนชอบเลี้ยงตัวนั้นแต่จำชื่อไม่ได้ เนี่ยค่ะเป็นคนที่พอพูดแล้วพูดเตลิดเปิดเปิง พูดนะคะจะพูด พอพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็พูดเตลิดเปิดเปิงเดี๋ยวจะพามาดูต้นนี้นะคะ น้องไม่วิ่งแล้วเหรอ พอจะทำคลิปวิ่งนั้นไม่วิ่งค่ะจะพามาดูต้นนี้ เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ย ไม่ใช่กฐินฝรั่งนะคะ เมื่อก่อนนึกว่าเป็นกฐินฝรั่งเด็ดมามีแต่ยอดงามๆเอามาลวกกิน คลื่นไส้อ้วกเลยค่ะ กินไป ลวกกินไปเกือบกำมือหนึ่ง โอ้ยมารู้ตอนหลังมันมันไม่ใช่กฐินฝรั่งมันคล้ายกันมากๆเลยค่ะตอนนี้เกลื่อนเลยเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะเยอะอันนี้ยังไม่ไม่งามนะ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาฟังขอบคุณมากๆนะคะเห็นไหมมีแดนเดไลออนอยู่ตรงนี้เป็นแดนเดไลออนแดงค่ะตรงนี้อีกค่ะเนี่ย นี่ก็เป็นเป็นที่ให้ให้นั่งมันจะเป็นไม้ค่ะเป็นที่ให้นั่งนั่นก็เป็น ดอกไม้สีม่วง ค่ะ นู่นคนเขาก็ไปยืนถ่ายรูปอันนั้นเรือนำเที่ยวนะคะที่กำลังจะแล่นออกจากท่าน่ะเป็นเรือนำเที่ยว ค่ะ นี่เป็นเมเปิล เป็นเมเปิลแดงค่ะในสวนเนี่ยจะปลูกเมเปิลแดงขอบคุณทุกท่านค่ะที่สละเวลาเข้ามาฟังขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ